แพทริเซียแจกสูตร ดูแลหุ่นช่วงตั้งท้องออกกำลังกายยังไงให้สวยเป๊ะตลอด 9 เดือน ดูแลตัวเองดีมาก เรียกได้ว่าตั้งแต่ก่อนท้องตั้งท้องไปจนถึงตอนคลอดลูกสาวคุณแม่ซุปตาดีกรีนางเอกแพทริเซียกูดก็ไม่เคยมีให้เห็นเลยว่าออร่าความเปล่งประกายจะ drop ลงสัก moment งานนี้เลยทำให้บรรดาแฟนคลับแฟนละครอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่า เจ้าตัวมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรบ้างในการดูแลตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่กำลังตั้งท้อง ซึ่งคุณแม่หลายคนมักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างผิวพรรณที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆตลอดเวลากว่า 9 เดือน กระทั่งล่าสุดแพทริเซียกูดก็ไม่รอช้าเขียนโพสต์เฉลยเคล็ดไม่ลับผ่านช่องทางอินสตาแกรมสตอรี่แพทริเซียกูดเกี่ยวกับประเด็นฮอตดังกล่าว ด้วยการระบุชัดเจนว่าเธอมีวิธีดูแลรูปร่างอย่างไรบ้างในช่วงตั้งท้อง เพื่อให้แฟนคลับที่สนใจได้นำไปปรับใช้หรือเป็นแนวทางสำหรับตัวเอง ขอทราบการทานและดูแลหุ่นตอนท้องหน่อยค่ะอยากท้องแล้วหุ่นสวยแบบคุณแพท ออกกำลังกายแบบ Low Impact คาบา พิลาทิส เดิน ว่ายน้ำ